ดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำผัดผักรวมนะคะ ไก่ผัดผักรวมค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ คือผักที่พี่กุ้งซื้อมาและอยู่ในตู้เย็นนะคะ และพี่กุ้งมีอกไก่ค่ะ นะคะ อกไก่ แล้วก็นี่เลยพริกหวาน3สีนะคะ มีเขียว มีเหลือง แล้วก็มีแดงค่ะ นะคะ มีอะไรเราก็เอามาใส่ แต่รับรองค่ะทุกคนว่าอร่อยแน่นอน ก็จะมีถั่วแขกนะคะ แครอทค่ะ หั่นบาง แล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ นะคะ เราก็เอามามิกกันให้หมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลยกระเทียม แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยบุบหยาบของพี่กุ้งนางนั่นเองนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ กุ้งก็ใส่น้ำมันหมูเล็กน้อยนะคะ พอเริ่มเดือดก็นี่เลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ ผัดกระเทียมนะคะ ให้เหลืองหอมค่ะ ค่อยๆผัดไปนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว พี่กุ้งก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ หน้าอกไก่หนึ่งซีกนะคะหนึ่งซีกเลย ก็ใส่หมดเลยค่ะ ผัดให้พอสุกนะคะ เอาละค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะ ใส่ผักลงไปค่ะ พี่กุ้งจะใส่แครอทไปก่อนนะคะ อันดับแรก เพราะว่าแครอทมันจะแข็งหน่อยนะคะ ต้องผัดให้มันนิ่มนิดนึง จากนั้นพี่กุ้งก็จะใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ พริกสามสีของเรานะคะใส่ลงไปเลย ก็ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อเราผัดแล้วนะคะดูว่า ผักแบบเริ่มสลดนะคะพี่กุ้งก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยก่อนค่ะเพราะว่ามันจะแห้งนิดนึงนะคะใส่พอน้ำคลุกคลิกค่ะ พอได้ตรงนี้แล้ว ก็ปรุงรสเลยค่ะก็มีซอสฝาเขียว1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ พี่กุ้งขอใส่ น้ำตาลนะคะ นี่เลยค่ะ1ช้อนชาใส่ไปเลยพร้อมกับซอสมะเขือเทศ2ช้อนชาค่ะก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือ พริกไทยบุบของเรานะคะ จากนั้นพี่กุ้งก็ผัดเลยค่ะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอนค่ะรสชาติก็คล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานนะแต่ว่าพี่กุ้งไม่มีสับปะรดไง แต่รสชาตินี่รับรองค่ะหอมอร่อยมากๆเลย เป็นอันเรียบร้อยนะคะผัดไก่ผัดผักรวมของเราค่ะ พี่กุ้งขอชิมนิดนึง โอเคค่ะรสชาติ ตามที่พี่กุ้งต้องการเลย มาค่ะ มาตัก เสิร์ฟกันดีกว่านะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ของชอบของลูกชายด้วยค่ะ มาค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ